รวบสองผู้ต้องหาตามหมายจับขณะขับรถหลบหนีมุ่งหน้าลงใต้ กองบังคับการตำรวจทางหลวง ร่วมกันจับกุมนายอรรถพลอายุ ยี่สิบห้า ปี และนายณัฐพลอายุ ยี่สิบสี่ ปี ฐานความผิดร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน พร้อมของกลางเป็นรถยนต์ยี่ห้อนิสสันนาวาร่า สีดำ ได้จับกุมได้ที่ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ หลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางบอน ประสานงานผ่านทางศูนย์วิทยุตำรวจทางหลวง แจ้งว่านายอรรถพลและนายณัฐพลสองผู้ต้องหาตามหมายจับ ปรากฏตัวอยู่ที่บริเวณถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าลงใต้ ในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยใช้รถยนต์ยี่ห้อนิสสันรุ่นนาวาร่าสีดำ ทะเบียนจังหวัดกรุงเทพเป็นยานพาหนะในการหลบหนี ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงออกตรวจถึงบริเวณถนนเพชรเกษม ฝั่งขาล่องใต้ บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร พบรถกระบะคันดังกล่าวตรงตามที่ได้รับแจ้งมา เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจึงเข้าตรวจสอบ พบนายอรรถพลแสดงตนเป็นผู้ขับขี่ และนายณัฐพลเป็นผู้โดยสาร จึงตรวจสอบในระบบฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปรากฏว่าทั้งสองคนเป็นบุคคลตามหมายจับ จึงแจ้งข้อกล่าวหา พร้อมแจ้งสิทธิให้ทราบ ก่อนที่จะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.บางบอนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป